สวัสดีครับผมครูจันให้ฟรีสไตล์นะครับ ก็กับการกักตัวครับ8 วันนะครับ แต่วันนี้นะครับคุณ แม่หรือ คุณแม่ที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับครบรักษาตัววันนี้วันที่8นะครับ พวกเราก็กักตัววันที่8เดี๋ยววันนี้จะออกไปข้างนอก เพราะว่าจะไปรับคุณแม่กลับบ้านนะครับ คุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลวันนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนพวกเรานะครับ พวกเราเองครับรอตรวจซ้ำนะครับ อีกวันมาวัน พรุ่งนี้นะครับ เป็นรอบที่2นะครับ รอบที่3สำหรับตัวเอง เพราะว่า เราตรวจเองรอบนึงแล้วก็ตรวจกับเจ้าหน้าที่รอบนึงแล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาตรวจ ที่หมู่บ้านอีกทีนึงอีกรอบนึงนะครับนะก็จะเป็นรอบที่3นะครับ วันนี้ก็จะไปรับคุณยายนะครับแต่คุณยายน้องกอย่านะครับ ก็จะเดินทางไปรับนะครับ ที่ โรงพยาบาลเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะก็เขาให้มาพักฟื้นที่บ้านต่ออีก7 วันโดยการแยกอยู่กันนะครับ โดยการแยก พักอาศัยแล้วก็แยกกินข้าวนะครับ7 วันก่อนมาพักที่บ้านอีก7 วัน โรงพยาบาลอีกนะครับ ก็รวมกันดูแล้วกันว่าแค่ไหนนะครับ ส่วนพวกเราเองนะครับ อาการอื่นๆ ก็ไม่มีอะไรส่วนผม ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรนะ แต่ว่าผมก็ ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าคุณลูกกอย่าเนี่ยก็3 ขวบเนี่ยก็เพิ่งหายจากหวัด แล้วก็มีลูกน้อยกับคุณแม่ดวงเนี่ยยังมีหวัดอยู่ ก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจกันเรื่อยๆ จนกว่าเราจะแน่ใจว่าเราผ่านวิกฤตเดี๋ยววันนี้เราจะไปรับคุณ แม่นะครับ คุณยายนะครับออกจากโรงพยาบาลนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ คุณยายคิดถึงบ้านแล้วนะครับ ก็จะ เดี๋ยวจะให้คุณยายนั่งหลังมา เนื่องจากว่าไม่มีคนอยู่บ้านนะครับ พ่อตาก็ไปทำธุระ ไปนานะครับไปนาได้นะครับ ช่วงกักตัวเพราะว่ามันไม่มีคนนะเราไม่ได้เข้าชุมชนนะครับ เดี๋ยว ก็จะ ไปรับก็จะขนไปหมด แล้วจะให้คุณยายนั่งหลังกระบะนะน่าสงสารมากก็ต้องทำอย่างนั้นแหละนะครับ เพราะว่าเรามีเด็กๆอยู่ในการ ช่วงนี้ control ดูแลนะครับ ในเรื่องของการ เฝ้าระวังนะครับนะเดี๋ยวเดินทางกันครับบาย
จะระดาวรถไฟ
บอกดีครับ นะครับตอนนี้ก็รับคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ารีบๆกันเพราะว่าผู้ป่วยโควิดรอเข้าไปรักษาต่อเยอะนะครับ ก็ให้คุณแม่กางร่มอยู่ข้างหลังนะครับ ถึงแม้เราจะได้ข้อมูลมาบอกว่าผู้ป่วยก็ไม่สามารถจะแพร่เชื้อได้ ได้มากนะครับแต่ก็ยังไงก็ตามแม่เขาก็เข้าใจเพราะว่าเรามีหลานน้อยเนี่ยครับมีลูกน้อยที่ต้องมาด้วยในวัยเดือนกับอีก10 วันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็ ต้อง save กันหน่อยนะครับส่วนผมเองก็พ่นแอลกอฮอล์ทั้งตัวแล้วเรียบร้อยเวลามา โอเคเดินทางกันครับนะขอให้คุณแม่หายไวๆก็จะไปพักต่อที่บ้านอีก7 วันนะครับโดยการแยก ต่างๆเลยนะครับแยกการนอนแยกการกินนะครับตามคำแนะนำของคุณหมออย่างเคร่งครัดครับไปครับเดินทาง ครับก็จะให้คุณยายไปพักฟื้นที่หลังบ้านนะครับเพราะว่าบ้านเรามันพื้นที่กว้างนะครับดีหน่อยที่เป็นบ้านนอกอย่างพวกเราก็โชคดีไปนะครับอยู่คนละสัตว์คนละส่วนไปนะครับ นะครับเตรียมกับข้าวให้แม่ก่อนนะครับเพราะว่าตามหมอสั่งต้องแยกกินนะครับผม
น้อยน้อยแดงๆอยู่ก็มี ติดน้ำมือ
แดงสำไหนซับของเฮาบ่
แดงซ้ำเฮาก็มีน้อยซ้ำเอียง
เดือนหนึ่งนี่บ่
ลุงก็มี
จริงๆทางครอบครัวเรากักตัวไม่ได้กินข้าวร่วมกันนะครับคือตักมากินใครกินมันก่อนแยกกันกินไปเลยแล้วก็สวมแมสเข้าหากันตลอดเวลาครับแต่ว่า ผมก็เปิดเฉพาะอัดคลิปนี่แหละนะครับกับลูกสาวก็เขาไม่ใส่อยู่แล้วปกติเด็กมันจะไปใส่ทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันคงเป็นไม่ได้นะครับดังนั้นก็ไม่เป็นไรก็อยู่ด้วยกันก็ มันจะติดมันก็ติดด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรมากมายก็อยู่ที่สักผมว่าปลอดภัยสัก 90% นะ 80-90% นะครับอันนี้ก็ ปลอดภัยไว้ก่อนก็ใส่แมสกันตลอดเวลานะครับใส่แมสกันตลอดเวลาแม้กระทั่งใส่นอนนะโอ้โหแบบทรหดมากนะครับ ครับก็เรียบร้อยไปด้วยดีครับไปรับแม่ยายกลับมาแล้วนะครับกับลูกๆกับเมียนะครับก็ตอนนี้ก็ผมก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับ ก็รักษาตามมาตรการกันไปนะครับสำหรับคุณหมอแนะนำมายังไงก็ทำตามอย่างนั้นไปก่อนนะครับก็ ไม่กี่วันหรอกครับเนาะไม่กี่วันหรอกนะไม่กี่วันก็ คงจะได้ไปอยู่กับหลานๆนะครับนะก็ ต่อสู้กันต่อไปครับเห็น ในข่าวบอกว่า1 กรกฎาคมใช่ไหมครับ1 กรกฎาคม 2565 ก็จะประกาศเป็น โรคประจำถิ่นไปก็จะดีไปเนาะก็อดทนกันอีกนิดนึงครับนะสำหรับประเทศไทยของเรานะครับก็เห็นว่าอย่างนั้นนะแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ นี่ก็ย่าก็หายเป็นน้ำมูกแล้วก็ดีใจด้วยเนาะตอนนั้นน้ำมูกเต็มเลยนะครับน้ำมูกเต็มเลย นะแต่ว่าเขาเป็นมาก่อนคุณยายจะตรวจเจอ เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์นั่นแหละครับไม่ลูกสาวผมไม่ให้ลูกสาวไปโรงเรียนเลยครับ แล้วก็พอผมกลับมาถึงมันศุกร์ตอนเย็นผมก็ให้ ลูกกินวิตามินซีเลยเพราะว่าผมสั่งมาไว้แล้วแต่แม่เขาเอาไปซ่อนไว้เขากลัวลูกเขากินบ่อย ผมอัดไปเลยวันละ2วันละ6 เม็ดเพราะว่ามันเขียนไว้ข้างขวดว่า ห้ามเกิน ก็ห้ามเกิน6 เม็ดนะครับแต่เกินได้ก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าเด็ก มีอะไรผิด มีโรคหรือเปล่าประมาณนี้นะครับก็เนี่ยผมก็กินวันละ6 เม็ดตามที่ในขวดเขียนไว้เพราะว่า มีวิตามินซีเด็กเขียนว่า100 มิลลิกรัมนะครับต่อเม็ดนะครับไหนเบลมาให้เขาดูหน่อยลูก ขวดวิตามินซีอ่ะไปเอามาหน่อยดิ ไหนมาหรือยังนี่นะนี่ยี่ห้อนี้นะครับก็ ไฮซีนะครับนี่ ไฮซี100นะครับนี่ก็วิตามินซีของเด็กสั่งมานะครับวันนี้มีอยู่100 มิลลิกรัม200 เม็ดนะครับ200 เม็ดก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ก็ไม่น่าเชื่อกินแค่2 วันนะครับวันละ6 วันที่3เริ่มดีขึ้นวันนะน้ำมูกวันที่4หายเลย นะครับวิตามินซีมีประโยชน์นะ <laughs> ว่ามันไม่ได้เป็น สารตกค้างอะไรให้ร่างกายนะครับทั้งนั้นนะโอเคครับสำหรับ เราก็กักตัวกันมาวันนี้ ก็ครบ8 วันแล้วมั้งเนาะก็คงจะปลอดภัยในระดับหนึ่งเดี๋ยวเราจะตรวจซ้ำอีกกันอยู่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วเราจะตรวจซ้ำกันอีกทีนะครับสำหรับครอบครัวเรานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ก็มาทักทายกันมาแจ้งข่าวกันนะครับสำหรับผมหายไปช่วงนี้นะครับก็อย่า ว่ากันนะครับพอดีหายออกจาก YouTube ไปพักหนึ่งไม่ได้ ไปหาพี่น้องเลยก็หายไปนะครับก็ไม่เป็นไหนแล้วครับก็อยู่กับครอบครัวก็นี่แหละก็เครียดกันนิดนึงก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวในคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวให้ฟังกันนะครับว่า คุณยายกลับมาแล้วแต่ก็ต้องกักตัวต่อตามมาตรการของทางสาธารณสุขทางโรงพยาบาลแนะนำมานะครับแล้วก็ สู้ต่อไปเดี๋ยวผมว่างๆผมจะเข้าไปดูให้พี่น้องกันอีกทีหนึ่งนะครับช่วงนี้ผมก็จะมาอัดคลิปแจ้งข่าวเฉยๆนะครับสำหรับคนที่ เป็นห่วงเป็นใยกันเข้ามานะครับเนาะนะก็ยังอยู่กับ การกักตัวอยู่ยังไม่ ได้ไปไหนเพราะว่า เขาบอกไว้กักสัก10 วันเดี๋ยวตรวจพรุ่งนี้ตรวจอีกทีนึงก็คงจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงพอตรวจเสร็จก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละก็คงจะใช้ชีวิตได้ปกตินะครับโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ไอ้คำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วลูกแล้วบ๊ายบายกันบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
แล้ว
กินกินกินลูก